ไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง
รถด่วนพิเศษ สี่สิบสุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่แปดให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง
แล้ววันนี้ผมก็เดินทางกับขบวนนี้ได้นะครับ เป็นเสียงประกาศของขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับบขสขบวนนี้ชอบมาจากการบ้านโป่ง
และสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นที่เก้าเป็นต้นไปให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนชานชาลาค่ะ
เดี๋ยววันนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่ง น่าจะเข้า ช้ากว่าเล็กน้อยฮะ
สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
แต่เดี๋ยวว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งกำลังจะเข้ามาเช่นกันนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
จำจำผิดคันที่สี่
ขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตราย
จำตัวด้วยจำตัวตัวเองผิด คันที่สี่
สัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี
พี่ครับไปด้วยฮะ
ที่
เที่ยวหน่อย
ตังค์นะเนี่ยรวยซื้อตั๋วรถนั่งรถเล่น
อยู่ด้วยกันเปล่าวางคู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวดูก่อนนะคนผม